จากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ได้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้ ทุกวันนี้ กิจกรรมการเกษตรจึงประสบปัญหา ต้นทุนการผลิตสูง ตลาดไม่แน่นอน ผลผลิตตกต่ำ เสี่ยงต่อภัยธรรมชาติ ทำให้มีรายได้ที่ไม่เพียงพอและเป็นหนี้สิน จึงมีความจำเป็นต้องปรับระบบการเกษตรของครอบครัว ให้สอดคล้องกับสภาวะการผลิตและการตลาดในปัจจุบันตามความเหมาะสมของระบบนิเวศเกษตร โดยใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักการประกอบอาชีพดังนี้ 1. ลดรายจ่ายเพื่อเป็นการประหยัด ลดรายจ่ายในครัวเรือนและเป็นผลดีต่อสุขภาพ โดยการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เลี้ยงปลาอย่างง่ายสำหรับบริโภคในครัวเรือน ทำให้ลดรายจ่ายในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมในกิจกรรม เป็นเกราะป้องกันโรคภัยให้กับสถาบันครอบครัว 2. เพิ่มรายได้ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในชีวิตโดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในครัวเรือน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างรายได้ เช่น การถนอมและแปรรูปอาหาร หัตถกรรม รวมไปถึงการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างง่าย ใช้ต้นทุนต่ำ หรือวัตถุดิบที่มีอยู่แล้ว จำหน่ายให้กับชุมชนใกล้บ้าน 3. ขยายโอกาส เป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ครอบครัว และชุมชน โดยการร่วมมือสร้างอาชีพได้อย่างเหมาะสมกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า บุตรหลานได้รับการศึกษาสูงขึ้นตามอัตภาพ ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถรวมกลุ่มกันเพื่อหาตลาดแหล่งเงินทุนและเครือข่ายมาใช้ประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน 4. เศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตร ทำการเกษตรที่ผลิตเพื่อการบริโภคภายในครอบครัวก่อน ถ้ามีเหลือจึงจำหน่ายเป็นรายได้ เช่น การเกษตรผสมผสาน วนเกษตร หรือเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ มีพื้นที่นาข้าว พืชไร่ ไม้ผล สระน้ำ คอกสัตว์ และบริเวณบ้าน เพื่อให้มีกิจกรรมการผลิตที่หลากหลาย ที่เกื้อหนุนและผสมผสานกันด้วยความเหมาะสม มีผลผลิตออกทุกฤดูกาล และมีรายได้ตลอดทั้งปี